Are you ready? Ready go. ข้ามมาอึ๊บ อึ๊บ ข้ามมา โอเคหยุดโยน เยี่ยมเอาวิ่งกลับวิ่งกลับ เอาช่องแรกข้ามมาใจเย็นๆเอาข้าม อย่าตกลาวานะเอออย่าตกลาวานะอึ๊บโอเคข้ามมา เยี่ยมอีกข้าม
มันไม่ระบาดหรอก
ข้ามมาข้ามมา เยี่ยมเอาโยน เยี่ยมมาก ทีละอันทีละอัน ทีละลูกนะคะลูกบอลทีละลูกนะ อย่าตกลาวานะอย่าตกลาวานะกระดึบ เยี่ยม กระโดดข้ามกระโดดข้าม เยี่ยมทำไมนักเรียนถือมาสองลูกล่ะคะ
เจเจชอบไงแต่เราไปหยิบไป
เฮ้ยสองลูกเลยเหรอกี้โกงนี่ ตามกติกาต้องเล่นทีละลูกสิคะ เอาข้ามมาสิ อ้าวฟาวอย่างนี้ไม่ได้ ทำไมไม่กระโดดแล้วลูก
เหนื่อย
เหนื่อย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่